รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ModernMom
สวัสดีค่ะ เช้าๆแบบนี้พบกับซินดี้และรายการ ModernMom เพื่อสมดุลชีวิตของคุณแม่ยุคใหม่ ทุกเช้าวันเสาร์ยกเว้นวันเสาร์สุดท้ายของเดือนค่ะ คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่มีลูกที่อยู่ในวัย Gen Alpha หรือเด็กที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง อาจจะสับสนว่าจะปลูกฝังให้ลูกรู้สึกพอเพียงกับกระแสเทคโนโลยีการสื่อสารที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วอย่างไรใช่ไหมคะ ครั้นจะไปห้ามเขาซะทีเดียวก็กลัวลูกไม่ทันคนอื่น แต่ในเวลาเดียวกันถ้าเกิดปล่อยปละมากเกินไป อาจจะส่งผลเสียภายหลังได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมาธิสั้นหรือว่าอาการต่อต้านสังคมค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ทุกปัญหาย่อมมีทางออก วันนี้ซินนี่มาพร้อมกับเทคนิคฝึกลูกให้จิตแข็งเพื่อที่จะเป็นภูมิคุ้มกันทางใจ ช่วยต้านกระแสวัตถุนิยมค่ะ 1. คุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีก็คือไม่ชอบของบ่อยๆ และพยายามซ่อมของที่เสีย แทนที่จะออกไปซื้อใหม่ทันที 2. อย่าตามใจลูกทุกครั้ง เพื่อที่จะฝึกให้เขาเผชิญกับความผิดหวัง และก็ความอดทนในการรอคอย 3. สอนลูกเรื่องเงินค่ะ ก็คือให้ลูกมีกระปุกออมสินของตัวเอง แล้วก็คุณพ่อคุณแม่สอนเรื่องของการใช้จ่ายง่าย ๆ ตามวัย 4. รู้จักแบ่งปัน คุณพ่อคุณแม่ชวนลูกมาช่วยเลือกของบริจาค ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าของเล่นหรือหนังสือเก่าๆที่ไม่ใช้แล้ว อันนี้จะช่วยลดความเป็นวัตถุนิยมได้ค่ะ สำหรับช่วงต่อไปช่วงเมนูน่าหม่ำวันนี้ขอนำเสนอเมนูอาหารทานเล่น ที่มีข้าวเป็นส่วนประกอบหลัก รับประกันเลยนะคะ ว่าเด็กๆทุกคนจะต้องชอบค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ModernMom ไฮไลท์ สนับสนุนโดยพ่ออ้อมเด็กกูล หุ่นนิ้วมือของคุณแม่ช่วยได้ค่ะ กับการพัฒนาภาษาและคำศัพท์จากสิ่งรอบตัว
นี่แม่
จ๋า
อร่อยเลือด เฮ้ยนิดนึงนิดนึง
ช่วงเมนูน่าหม่ำสนับสนุนโดยน้ำมันรำข้าวไรซ์ลี่
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเมนูน่าหม่ำค่ะ เช้าๆแบบนี้ซินดี้มาพร้อมกับเมนูทานเล่นสำหรับลูกน้อยอีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปพบกับแขกรับเชิญของเราก่อนนะคะ เธอเป็นคุณแม่ขาแดนซ์มากด้วยความสามารถ คุณเบลสุพัชยา หรือว่าคุณเบลชัยนดรนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ซันนี
สวัสดีค่ะโอ้โห
่
มาสวยเชียวนะคะวันนี้
โอ้ยซินดี้สวยกว่า
เป็นยังไงตอนนี้น้องนินจากี่เดือนแล้ว
น้องนินจา 8 เดือนแล้วค่ะ
โอ้โห อย่างเช่นเมนูหน้าหม่ำวันนี้เนี่ย น้องนินจาอาจจะยังทานไม่ได้สักขวบหนึ่ง
ต้องรอขวบ
ก็จะได้แล้วนะคะก็คือข้าวก้อนทอดไส้กรอกค่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างก็จะมีข้าวสวยไส้กรอกไข่ไก่เกลือป่นมะพร้าวขูดแล้วก็มีเกล็ดขนมปังน้ำมันรำข้าวค่ะ
อันนี้
ให้เบล
ทำอะไรก่อนดีคะตอนนี้
ผสมนะคะก็จะเป็นข้าวสวย เดี๋ยวเราจะต้องตอกไข่2ฟองด้วย
ตอกไข่สองฟอง
โอเค คนให้เข้ากัน เดี๋ยวขอเติมเกลือนิดนึงแล้วก็ไส้กรอกเนี่ยค่ะเอามาปั้นหลังจากที่เราปั้นข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำมาชุบไข่
ชุบไข่
เร็วๆแล้วก็ฟึบนี่ค่ะเกล็ดขนมปัง
ชุบขนม เหรอคะ
ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทอดนะคะก็เทน้ำมันค่อนข้างเยอะที่วันนี้ซินดี้เลือกก็คือน้ำมันรำข้าวเพราะว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ยจะทนต่อความร้อนสูงแล้วก็ทำให้ทอดอาหารได้อย่างปลอดภัยและที่สำคัญเนี่ยก็จะมีวิตามินแล้วก็สารอาหารตามธรรมชาติอยู่หลายชนิดเหมือนกันช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับเมนูจานโปรดของลูกน้อยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เริ่มลงไปเลยนะคะทีละก้อน หอมน่าทานมากเลยค่ะ มันเหมือนขนมแล้วก็มีไส้กรอกอยู่แต่มันจะมีความกรอบ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
ของเกล็ดขนมปังด้วยอร่อยมาก
แต่มันหอมมะพร้าวชอบตรงนี้
ใช่ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Electrolux Home Inspiration ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ที่เอื้อเฟื้อทั้งสถานที่และอุปกรณ์ในการทำอาหารด้วยค่ะสำหรับช่วงหน้าช่วงสาระจานโปรดพี่แหววแววตากำลังรออยู่นะคะวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับสารอาหารที่พบได้ในมะพร้าวค่ะไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงสาระจานโปรด
สวัสดีค่ะ พบกับพี่แหววกับช่วงสาระจานโปรด ช่วงเวลาที่จะทำให้คุณแม่รู้จักกับสารอาหารในผักและผลไม้มากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อช่วงที่แล้วนะคะ คุณซินดี้ได้ทำเมนูทานเล่นซึ่งน่าทานมากเลยนะคะ กับเมนูข้าวก้อนทอดไส้กรอก สังเกตกันไหมคะว่าในเมนูนี้มีส่วนผสมอะไรบ้าง นั่นก็คือมะพร้าวค่ะ มะพร้าวนั้นจะมีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างไร เรามาดูกันนะคะ มะพร้าวเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์โดดเด่นหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติในตัวของเขาเอง หรือแม้กระทั่งนำไปผลิตเป็นน้ำมันมะพร้าว น้ำตาล กะทิ และยังสามารถนำไปทำเป็นอาหารคาวหวาน หรืออาหารที่บำรุงสุขภาพให้แก่ร่างกายของเราด้วยค่ะ มะพร้าวถ้าจะให้ดีแล้วนะคะ ควรจะผ่าแล้วก็รับประทานทันทีนะคะ หรือไม่ก็ไม่ควรทิ้งไว้เกิน 30 นาที เพราะว่าร่างกายของเราจะได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดเลยล่ะค่ะ เพราะในเนื้อและน้ำของมะพร้าวอ่อนนะคะ มีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายของเราอย่างครบถ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B วิตามิน C แมกนีเซียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส และก็ธาตุเหล็กอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ น้ำมันของมะพร้าวนะคะ ยังเป็นน้ำมันที่จำเป็นต่อร่างกายของเรา ซึ่งสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเรา โดยใช้เวลาเพียง 5 นาทีค่ะ น้ำมะพร้าวนะคะ ถ้าดื่มบ่อยๆ ก็จะมีประโยชน์ต่อผิวพรรณของเราอย่างยิ่งเลยค่ะ จะทำให้ผิวของเรานะคะ ขาวนวลเปล่งปลั่งอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะว่าในน้ำมะพร้าวมีฮอร์โมนเพศหญิง หรือที่เราเรียกว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยรักษาคนไข้ที่มีภาวะกรดในเลือดสูงด้วยค่ะสำหรับวิธีเลือกซื้อนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องสารฟอกขาวไว้ด้วยค่ะ วิธีที่ดีที่สุดคือซื้อจากสวนก็จะปลอดภัยค่ะสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานหรือโรคไตนะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำมะพร้าวด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะ การได้จิบน้ำขิงมะนาวอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยในเรื่องของการย่อยอาหาร บำรุงผิวพรรณ บรรเทาอาการเจ็บคอ แล้วก็ช่วยดีท็อกซ์สารพิษในร่างกายได้เป็นอย่างดี วิธีทำก็แสนง่ายเลยทีเดียวนะคะ เพียงแค่ฝานขิงให้ได้ประมาณครึ่งนิ้วแบบนี้ แล้วนำไปแช่ในน้ำร้อน 3-5 นาที จากนั้นก็คั้นน้ำมะนาวใส่ลงไป ถ้าอยากจะเพิ่มความหวานก็เติมน้ำผึ้งลงสักเล็กน้อยนะคะ ง่ายมากๆและก็อร่อยด้วยค่ะ สำหรับช่วงสารพันเจ้าตัวน้อยวันนี้คุณหมอพงศักดิ์น้อยพยัคฆ์จะมาแนะนำวิธีการเสริมพัฒนาการให้กับลูกน้อย ด้วยนิทานหุ่นนิ้วจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ช่วงสารพันเจ้าตัวน้อย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เดอร์มาพร คุณแม่เคยไหมคะ ที่เจ้าตัวน้อยงอแงไม่ยอมนอนเล่านิทานเท่าไหร่ก็ไม่ยอมหลับ หรือเจ้าตัวน้อยดื้อไม่ยอมกินผัก หลอกล่อด้วยวิธีสารพัดก็ไม่สำเร็จ ช่วงสารพันเจ้าตัวน้อยวันนี้ เรามีกิจกรรมดีๆมาฝากกันเช่นเคยค่ะ หุ่นนิ้วมือของคุณแม่ช่วยได้ค่ะ กับการพัฒนาภาษาและคำศัพท์จากสิ่งรอบตัว ซึ่งนอกจากจะให้ความสนุกและความรู้แล้ว ยังสร้างความสัมพันธ์อันดี ให้กับสมาชิกในครอบครัวได้ดีอีกด้วย แต่จะช่วยได้อย่างไร ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่น้องรุจิครับ
อ้าวสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้หุ่นนิทานนิ้วมือเสร็จหรือยังครับ
ค่ะเนี่ยค่ะเสร็จพอดีเลยค่ะ
อ๋อดีจังเลยนะครับคุณแม่ทราบไหมครับหุ่นนิทานนิ้วมือเนี่ยสามารถจะส่งเสริมพัฒนาการให้กับลูกได้หลายด้านเลยล่ะ
คะยังไงบ้างคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษานะครับเล่านิทานกันให้ลูกใส่นิ้วมือไปด้วยก็จะเป็นการส่งเสริมพัฒนาการของทักษะของกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ ระหว่างที่เราเล่านิทานมันมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเด็กก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของทักษะทางด้านสังคมการโต้ตอบกับผู้ใหญ่ด้วยนอกจากนั้นถ้าฝึกในเรื่องของการสังเกตสังกาก็จะพัฒนาในเรื่องของความจำความช่างสังเกตและจินตนาการให้กับลูกได้ด้วยนะครับ
โอ้โหได้หลายอย่างเลยนะคะ
ใช่ครับครับ
ดีจังเลยนะคะไม่คิดเลยนะคะว่ากิจกรรมหุ่นมือนี่จะได้ประโยชน์มากขนาดนี้
ครับ ครับเพียงแต่คุณแม่เองอาจจะต้องพยายามที่จะสร้างความรู้สึกดึงดูดความสนใจของลูกนะครับอย่างเช่นอาจจะต้องใช้เสียงนิดนึงใช้ท่าทางให้ลูกสนใจ ซึ่งนอกจากว่าจะสอนในเรื่องต่างๆที่เราคุยกันไปตอนต้นแล้วเนี่ยนะครับ ยังสามารถจะปลูกฝังในเรื่องของค่านิยม ทัศนคติ พฤตินิสัยที่ดีนะครับ อย่างเช่นถ้าหากว่าลูจิไม่ชอบทานผักเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถจะเล่านิทานให้ลูกอยากจะทานผักได้
ผ่านหุ่นมือค่ะ
ใช่ครับ หรืออาจจะเป็นฝึกในเรื่องของระเบียบวินัย การที่จะเป็นเด็กดีทำยังไง ให้เป็นคนมีน้ำใจแบ่งปันคนอื่น ก็สามารถจะผ่านการเล่านิทานหุ่นมือให้กับลูกได้ด้วยครับ
วันนี้ได้ประโยชน์เยอะมากเลยค่ะคุณหมอต้องขอบคุณคุณหมอมากนะคะแล้วเดี๋ยวจะพยายามไปหัดเล่นอย่างเงี้ยค่ะกับลูกบ่อยๆเลยค่ะ
ครับ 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 ยินดีครับ
หลังจากที่ลูกน้อยได้ทำกิจกรรมแล้ว และอีกสิ่งหนึ่งที่จะหลีกเลี่ยงไปไม่ได้เลยก็คือ การสอนให้ลูกน้อยเป็นคนรักความสะอาดค่ะ เพราะเด็กๆต้องใช้มือคู่น้อยหยิบจับสิ่งของรอบตัวตลอดเวลา ดังนั้นการให้ลูกน้อยล้างมือด้วยสบู่เหลวเดอร์มาพรสูตร Organic Sunflower Oil ที่มีความอ่อนโยนและไม่ระคายเคืองผิว ด้วยค่า pH Balance จะช่วยให้ลูกน้อยพร้อมเรียนรู้ในทุกๆเรื่องแล้วล่ะค่ะ ช่วงคุณแม่มือหนึ่ง
คุณผู้ชมคะสำหรับผู้หญิงการที่จะได้มาเป็นคุณแม่และทำหน้าที่เป็นคุณแม่นี่ก็ยิ่งใหญ่พอแล้วใช่ไหมคะแต่เรื่องของหุ่นและก็น้ำหนักที่ยังคงเหลือหลังคลอดนี่สิคะอาจจะสร้างความกังวลใจให้กับคุณผู้หญิงหลายๆท่านวันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นคุณแม่ท่านหนึ่งที่กลับมาฟิตหุ่นให้สวยเป๊ะเหมือนเดิมค่ะจะมีเทคนิคอย่างไรไปคุยกับเธอเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณนูนู
สวัสดีค่ะคุณซินดี้
สวยจังเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนท้องนี่ขึ้นมากี่โลคะ
ขึ้นมาประมาณ 25 โลค่ะ
โอ้โห
ก็มีแต่คนบอกว่าอ้วนมาก ตัวเองก็กังวลเหมือนกันว่าจะกลับมา
ค่ะ
fit and firm เหมือนเดิมไม่ได้
ค่ะ แล้วทำยังไงคะมีเทคนิคยังไง
ก็คือจริงๆแล้วหลังจากคลอดเนี่ยค่ะ ก็ยังออกกำลังกายอะไรมากไม่ได้ก็คือ
อืม
เน้น โยคะค่ะเบาๆง่ายๆ
อืม
สักประมาณ 5-10 นาทีต่อครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าแผลหายดีขึ้นแล้วปรับเปลี่ยนท่าให้ดูยากขึ้น เพื่อกล้ามเนื้อจะได้ยืดหยุ่นได้ดีขึ้น
อืม ค่อยๆปรับระดับของการออกกำลังกายแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการมีวินัยเพราะว่าต่อให้ลดขนาดไหนถ้าเกิดไม่ออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยมันก็จะกลับมาอ้วนเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะคุณซินค่ะ
แล้วอย่างนี้เรื่องของการให้นมก็ช่วยได้ใช่ไหมคะ
ช่วยได้มากๆเลยค่ะก็คือช่วง3เดือนแรกเนี่ยค่ะคุณแม่อาจจะรู้สึกว่าน้ำหนักเนี่ยลดลงได้เร็วมากแต่หลังจากนั้น
อืม อืม
มันจะลดได้ยากมากเลยก็คือไม่ต้องท้อนะคะก็คือให้นมไปเหมือนเดิมปั๊มนมเหมือนเดิมหลังจากนั้นก็คือน้ำหนักที่ขึ้นมาเยอะๆอ่ะก็จะลดลงได้เรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะเพราะจริงๆแล้วร่างกายของเรามหัศจรรย์มากเนาะมันจะดูดเอาข่าวไขมันที่ส่วนเกินเนี่ยมาผลิตเป็นน้ำนมให้ลูกและจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับอาหารที่เรากินกันเลยคุณแม่หลายคนจะแบบต้องบำรุงต้องกินอาหารอย่างเงี้ยน้ำนมจะได้เยอะ
ค่ะ เผาผลาญ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่
ปริมาณของน้ำนมมาจากการที่ลูกได้ดูด แล้วก็การกระตุ้นเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอาหารการกินเราก็ระวังได้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็แต่ก็อย่าไปอดนะคะอันนี้ก็ไม่ดีเลือกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือ จะเน้นเรื่องอาหารประเภท โปรตีน
อืม
ผักผลไม้สดแล้วก็หลีกเลี่ยงพวกไขมันน้ำตาล
ค่ะ
แล้วก็แป้งต่างๆไว้แค่นี้ก็ช่วยได้แล้วค่ะ
แป้ง ใช่ค่ะแล้วก็มีอีกเทคนิคอันนี้ส่วนตัวนะคะขอเสริมเดี๋ยวนี้ซันนี่ออกกำลังกายกับลูกก็คือทำพวกท่า
ใช่ค่ะ อ๋อ
sit up push up โดยที่มีลูกเป็นน้ำหนัก
อ๋อดีเลย
work มากเลยค่ะก็คือไม่ต้องไปเสียเวลาเสียตังค์ไปยิมใช้ลูกเป็นน้ำหนักเลยนะคะแต่จะต้องแบบปรับหน่อยเพราะเขาจะกระดุกกระดิกโอ้ยวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ท่านอื่นๆที่เพิ่งคลอดน้องอาจจะกลัวเรื่องน้ำหนักเนี่ยค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็นำทิปจากคุณนูนูไปช่วยได้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ข้างนอก อ๋อค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงต่อไปช่วงละครสั้นบ้านสุขใจวันนี้นำเสนอตอนฝึกลูกใช้แก้วหัดดื่มไปชมกันเลยค่ะ
ละครสั้นบ้านสุขใจ
นี่ใช่ใช่ใช่ หมีค่ะใช่หมี
มาแล้วขอรับขนมที่สั่งมาเสิร์ฟถึงที่แล้วขอรั
ว้าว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 หอมน่าทานจังเลยค่ะพ่อ
บ แน่นอนจ้ะฝีมือระดับพ่อเนี่ยนะแม่ช้อยไม่ต้องมารำเชลไม่ต้องมาชิมอร่อยเลิศ
ฝีมือพ่อเนี่ยก็คือแกะไอ้หนังยางออกจากถุงพลาสติกแล้วก็เทใส่ชามมาให้เราใช่ไหมจ๊ะ
แม่มันก็เหมือนกันแหละนะ จริงไหมจ๊ะข้าวห่อจ๋า อุ้ยขนาดลูกยังไม่เชื่อพ่อเลยอ่ะแม่
มามามาไม่ต้องพูดมากโม้อยู่นั่นแหละนี่คนละถ้วยคนละถ้วยเลย ลงมือ
อะไรเหรอ
ขนมมาสิ
ไม่รู้ไม่สนใจแต่งานลูกเองนะ นี่แม่
จ๋า
อร่อยเพื่อน เฮ้ยนิดนึง
อร่อยไหมคะ มามามาทานของหวานอิ่มกันแล้วก็ทานน้ำล้างปากหน่อยนะคะนี่ของพ่อแก้วนี้ของแม่แล้วก็นี่ของข้าวห่อเองอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมไม่เอาขวดน้ำของเขาห่อให้ลูกอะคะ
ก็เนี่ยแม่กะว่าจะหัดยายข้าวห่อเนี่ยให้ฝึกกินจากแก้วได้แล้วค่ะเพราะว่ามันก็เป็นวัยของเขาแล้วนะจะได้เตรียมตัวเผื่อไปโรงเรียนด้วยเนาะจะได้ช่วยเหลือตัวเองได้ดีไหมคะ
ดีดีดีถ้างั้นนะเรามาชนแก้วกันเพื่อสุขภาพดีกว่าเอาเลยลูกมา
ถือนิดนึงปิ้ง
ติ้ง
ปิ้ง ดื่มน้ำเยอะๆ
แม่ พ่อดูไปนะเพราะว่ายายข้าวห่อเราเนี่ยก็ดูจะจับของกินเก่งกว่าเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันนะเนี่ยไม่รู้กินเก่งเหมือนใคร
จะเหมือนใครล่ะก็เหมือนคุณพ่อนี่นั่นแหละค่ะ
อีกแล้วเหรอ เข้าตัวตลอดเลย
ก็ลูกพ่อนี่เนาะจะไปเหมือนใคร
โอ้ย
ช่วงอุ่นไอรัก สนับสนุนโดยนมแพะดีจี3 Advance อุ่นไอรักวันนี้เรามีสกู๊ปน่ารักน่ารักจากคุณแม่เป้และน้องเดนนี่ลูกครึ่งไทยสกอตติชมาฝากกันค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะปูเป้ค่ะ และนี่น้องแดนนี่นะคะ ครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ชอบการท่องเที่ยวค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราทั้งคู่ทำงานสายการบิน ทุกๆครั้งที่ไปเราก็จะเก็บภาพสวยๆไว้เป็นที่ระลึก ใช้เพียงแค่สมุดเปล่าๆเล่มนึง เอามาแต่งแต้มเติมสี แล้วก็ใส่ภาพที่เราครอบครัวของเราได้ไปเที่ยวในที่ต่างๆทั่วโลกค่ะ สิ่งที่คุณแม่ต้องเตรียมนะคะ มีผ้าอ้อม นม แล้วก็ของเล่นเลือกไฟลท์เวลาที่เหมาะสมสำหรับลูกน้อยของเราค่ะ โดยที่เราควรจะดูว่าลูกเรานั้นนอนเวลาไหน แล้วก็ตื่นตัวเวลาไหนค่ะสำหรับเรื่องโภชนาการของน้องแดนนี่เป้ใส่ใจเป็นพิเศษค่ะ เรื่องการให้นมลูกเป้ก็ยังให้นมแม่อยู่บ้างค่ะ แต่เป็นเพราะว่าเราเดินทางบ่อยน้ำนมก็มีให้แดนนี่ไม่เพียงพอ เป้จึงต้องหาผู้ช่วยค่ะ ก็มาพบนมแพะซึ่งชอบมากค่ะ เพราะนมแพะมีสารอาหารจากธรรมชาติ มีโปรตีนนุ่ม ซึ่งย่อยและดูดซึมง่าย น้องแดนนี่ทานแล้วแข็งแรงที่สำคัญท้องไม่ผูกเลยค่ะ การท่องเที่ยวที่ผ่านมาน้องแดนนี่แข็งแรงมากค่ะ และไม่ป่วยง่ายอย่างที่เคยเป็นกังวล
การเลี้ยงลูกเราก็ต้องเอาใจใส่เป็นอย่างดีในทุกๆด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของสารอาหาร ในเด็กแรกเกิดจนถึง 6 เดือน นมแม่ถือว่าเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับลูกน้อย มีคุณแม่บางคนอาจจะมีน้ำนมไม่เพียงพอและกดดันตัวเองจนเครียด ขอให้คุณแม่ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าภาวะนี้สามารถเกิดขึ้นกับคุณแม่ได้หลายคน และสาเหตุก็เกิดได้จากหลายสาเหตุเช่นกัน ซึ่งในปัจจุบันมีทั้งนมวัว นมถั่วเหลือง และนมแพะที่สามารถช่วยเหลือในเรื่องนี้ได้ โดยเฉพาะในนมแพะซึ่งมีระบบการสร้างน้ำนมแบบอะโพไครน์ซึ่งจะมี bioactive ถึง 4 ชนิด ได้แก่นิวคลีโอไทด์ ทอรีน โพลีเอมีน และ growth factor อีกทั้งยังมีโปรตีนคุณภาพที่นุ่มย่อยง่าย และมีไขมัน MCT oil ที่ย่อยและดูดซึมได้ง่ายเช่นกัน นอกจากนี้ในนมแพะยังมีแคลเซียมสูงโดยธรรมชาติทำให้มั่นใจว่าลูกน้อยจะได้สารอาหารอย่างครบถ้วนค่ะ
ช่วง Modern Mom News ครั้งแรกกับละครบรอดเวย์ระดับโลกในประเทศไทย โฉมงามกับเจ้าชายอสูรหรือ Beauty and the Beast เรื่องราวความรักสุดคลาสสิกระหว่างเบล หญิงสาวแสนสวยกับเจ้าชายรูปงามในร่างอสูรอันโด่งดังของดิสนีย์
ซินดี้ยังไม่เคยเห็น ละครบรอดเวย์เรื่องนี้นะคะ ก็เป็นครั้งแรก แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เลล่าจะได้มาดูละครเวทีอย่างนี้ด้วย ก็หวังว่าน้องจะชอบนะคะ
นานๆทีนะคะจะมีละครคุณภาพจากต่างประเทศมาแสดงให้เราดูนะคะ แล้วแน่นอนนะคะ มั่นใจได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เปิดการแสดงแล้วระหว่างวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึง 15 มีนาคมนี้ ณ โรงละครเมืองไทยรัชดาลัย ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
สุดท้ายนี้คุณผู้ชมท่านใดมีข้อติชมหรือว่ามีคำถามเกี่ยวกับการตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูกส่งมาได้เลยนะคะ ที่ Facebook ModernMom TV หรือชมรายการย้อนหลังได้ที่ mommypedia.com หรือ search คำว่ารายการ Modern Mom ใน YouTube ก็เจอเช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณโครงการบ้านเดี่ยวสไตล์โมเดิร์นดีไลท์วงแหวนวัชรพลที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำแล้วพบกันใหม่กับ Modern Mom เพราะ Modern Mom เข้าใจเข้าถึงทันยุคสมัยเรื่องคุณแม่ตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูกสำหรับวันนี้ซินดี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ